ข่าวแรกของเราค่ะมาส่องสีสันของเหล่าคนบันเทิงกันก่อนเลยดีกว่านะคะแน่นอนว่าเหล่าซุปตาเขาก็ไม่พลาดนะคะลุกขึ้นมาแต่งตัวจัดเต็มทำคอนเทนต์กันแบบสนุกสนานเลยทีเดียวต้อนรับวันปีใหม่ไทยแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่นางเอกสาวเบลล่ารานีนะคะที่แม้จะแต่งตัวแบบชิลๆแต่ก็ถือปืนฉีดน้ำชวนแฟนๆเล่นน้ำผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวค่ะพร้อมกับแคปชั่นว่าไม่รู้จะเล่นน้ำกับใครเล่นกับตัวเองก็ได้ด้านสาวน้ำตาลชลิตานะคะเธอคนนี้ก็ไม่เคยพลาดสักเทศกาลเลยค่ะมาครั้งนี้คว้าชุดไทยที่ใส่แข่งในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันสิบหก เมื่อ หก ปีที่แล้วนะคะแถมเป็นชุดที่ชนะในการแข่งขันครั้งนั้นด้วยและเธอก็ยังลงแคปชั่นสุดกวนเลยนะคะบอกว่าสงกรานต์นั้นมีสามวันแต่ถ้าเธออยู่กับฉันจะมีกันตลอดไป แต่คนที่จัดเต็มแบบสุดๆก็ต้องเป็นนักแสดงสาวแซมมี่คาเวลค่ะที่เล่นใหญ่นุ่งผ้าถุงสีแดงสดพร้อมคล้องมาลัยดอกไม้เล่นเซิร์ฟขณะที่ในมือเนี่ยมีทั้งขันทั้งปืนฉีดน้ำเลยนะคะเห็นแล้วแฟนๆต้องยอมใจแฟชั่นของเธอจริงๆค่ะ
ใจเอ้ยทนไม่ไหวอกหักดังเปาะอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลา
ปิดท้ายด้วยโมเมนต์สุดอบอุ่นนะคะของครอบครัวคนบันเทิงในวันสงกรานต์ค่ะกับพระเอกหนุ่มมิกทองระยานะคะที่ขอรดน้ำดำหัวคุณแม่ตามประเพณีไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะส่วนครอบครัวชาคริตแย้มนามนะคะก็ควงภรรยาคุณแอนแล้วก็ลูกชายน้องโพค่ะสวมชุดลายดอกสีสันสดใสแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะขอให้แฟนๆทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ